ผมเก็บอาหารตุ๊กแกหางอ้วนยังไงมาดูกันครับ นะครับผมก็จะเอานะครับสดิ้งต้มนะครับ มาใส่ในถุงพลาสติกแยกแบบนี้นะครับถุงซิปล็อกแบบนี้เลยก็คือ1ถุงเนี่ยต่อ1มื้อนะครับ1ถุงต่อ1มื้อก็คือใช้กินได้3ตัวนะตุ๊กแก3ตัวนะครับ มีสดิ้งประมาณสัก30ตัวก็คือ ตุ๊กแก1ตัวต่อสดิ้ง10ตัวนะเนี่ยผมก็จะใส่แบบนี้ไว้นะครับ นะครับ มันก็จะแบบแช่แข็งนี้นะคือวิธีที่ทำแบบนี้เพราะอะไรป่ะเวลาที่เรานะครับจะเอามาให้ตุ๊กแกกินเนี่ยแล้วก็หยิบมาแค่ถุงเดียวเนี่ย หยิบมาแค่ถุงเดียวถุงอื่นมันก็จะแช่เย็นปกติไม่ต้องมาแบบรบกวนอะไรกันนะแต่ถ้าแบบว่าคุณซื้อมาถุงใหญ่ๆเลยใช่ไหมแล้วคุณจะมาแบ่งอ่ะคิดดูเดี๋ยวว่ามันจะแข็งนะครับทั้งถุงเลยแล้วคุณจะเอามันออกมายังไงคุณต้องมาละลายน้ำแข็งทั้งถุงเหรอ แล้วส่วนอื่นมันจะเสียไหมอะไรเงี้ยครับ นี่คือหลักการแนวคิดนะครับเอาไปทำตามกันได้นะครับผมสวัสดีครับ